ปั้นกับจอนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะ ครอบครัวของปั้นน่ะพ่อแม่ทำการเกษตร ทุกวันหยุดปั้นจะต้องออกไปช่วยพ่อแม่ขุดดิน ปลูกมันสำปะหลังให้กับเจ้าของสวนที่จ้างพ่อกับแม่ แต่ถึงจะทำงานหนักแค่ไหน แต่เด็กชายปั้นก็ไม่เคยบ่น เขารู้ว่าพ่อแม่ของเขาลำบาก เงินค่าจ้างที่ปั้นได้จากการทำงาน ปั้นก็พยายามเก็บใส่กระปุกออมสินสะสมไว้ เขาคิดเสมอว่าโตขึ้นชีวิตจะต้องดีกว่านี้ ต่างจากจอนที่บ้านของจอนพ่อแม่เป็นคนร่ำรวย บ้านติดแอร์ มีวิดีโอเกมเล่นทั้งวัน จอนไม่เคยทำงานหนักอะไรเลย แม้แต่งานบ้านอย่างล้างจานง่ายๆ จอนก็ทำไม่เป็น พ่อแม่ของจอนตามใจจอนมาก และที่บ้านก็มีแม่บ้านคอยทำให้ตลอด จอนใช้เงินเก่งมากซึ่งต่างจากปั้นพ่อแม่ของจอนน่ะให้ใช้ได้อย่างเต็มที่ อยากกินอะไรก็สั่งมาได้เสมอ เยอะแค่ไหนกินเหลือแค่ไหนแม่ก็ไม่ว่า อยากเติมเกมเท่าไหร่ก็ไม่เคยมีปัญหา จอนคิดในใจ ชีวิตเกิดมาบนกองเงินกองทองมันโชคดีอะไรแบบนี้ และก็ไม่ต้องไปขุดดินให้เหนื่อยเหมือนเพื่อนๆคนไหนเลย อีกอย่างเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหนื่อยเหมือนเพื่อนๆ จะเหนื่อยไปทำไมล่ะ ในเมื่อพ่อแม่เรารวยซะอย่างโตขึ้นมาหน่อยช่วงม.ปลาย จอนอยากจะได้มอเตอร์ไซค์รถคันใหม่เอาไว้ขับอวดสาวๆ อยากได้มือถือรุ่นใหม่ที่แพงที่สุด จอนขอพ่อแม่ได้อย่างง่ายๆและใช้เงินอย่างไม่คิด ในขณะที่ปั้นยังคงเก็บหอมรอมริบ ช่วยพ่อแม่ทำไร่ และตัวเองก็ยังห่อข้าวมากินที่โรงเรียนอยู่เลยจอนน่ะชอบพูดแล้วก็รังแกปั้นนะ ชอบพูดดูถูกว่าเป็นลูกชาวไร่ เขาชอบพูดให้ปั้นอายต่อหน้าเพื่อนๆในห้องเรียนอยู่เสมอ เฮ้ยพวกเราอ่ะเก็บมือถือให้ดีๆนะเว้ย เดี๋ยวลูกชาวไร่จะแอบขโมย เอาไปแอบในไร่มันสำปะหลัง และจะวุ่นวายหากันใหญ่เลยนะเว้ย <laughs> ปั้นได้ยินแบบนั้นก็ไม่เคยสนใจคำพูดของจอน เขาให้คำสัญญาว่าวันนี้เขาและพ่อแม่ของเขาถึงแม้จะจนกว่าคนอื่น แต่เขาจะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ในสักวัน ปั้นตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจอ่านหนังสือ และทำงานเก็บเงินไปด้วย ก่อนจบม หก ปั้นก็มีเงินฝากธนาคารก้อนหนึ่ง เขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะนำไปต่อยอดในชีวิตให้ครอบครัวสบายขึ้นมาสักวัน ส่วนจอนพอจบม หก จอนเลือกเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนหรู และก็เช่นเคย เขาทำอะไรด้วยตัวเองไม่เป็น การบ้านก็จ้างเพื่อนทำ วันๆก็ไม่ค่อยเข้าเรียนหรอกนะ มัวแต่ขับรถอวดสาว และใช้เงินของพ่อแม่ตลอด ต่างจากปั้นที่เลือกเรียนมหาวิทยาลัยเปิดเขาตั้งใจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ปั้นทำงานรับจ้างขนผักในตลาด รับสอนพิเศษเด็กๆประถม ช่วยพ่อแม่ทำเกษตร เขาไม่เคยบ่น เขาเป็นเด็กดีและก็เก็บเงินเก่งอยู่เสมอ ปั้นเรียนจบมหาวิทยาลัยได้เกียรตินิยม และบริษัทต่างชาติก็ดึงตัวไปร่วมงานทันที เพียงไม่นานปั้นเขาก็ได้เงินเดือนหลักแสนในช่วงเวลาไม่กี่ปี ซึ่งต่างจากจอนที่ยังเรียนไม่จบและมีทีท่าว่าจะไม่จบง่ายๆเพราะอาจารย์จับได้ว่าจอนทุจริตในการทำข้อสอบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อแม่ของจอนก็เกิดปัญหาธุรกิจล้มละลายและไม่นานพ่อแม่เขาก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ทำให้จอนกลายเป็นคนเคว้งคว้างไร้ที่พึ่งแถมตัวเองก็ทำอะไรไม่เป็นความรู้ก็ไม่มีจอนขายทรัพย์สินทุกอย่างทั้งบ้านรถที่ดินแต่เชื่อไหมเพียงไม่นานเขาก็ใช้เงินจนหมดเพราะตัวเองไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ในการเอาชีวิตรอดซึ่งต่างจากปั้นที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กเขาเก็บเงินได้มากพอจนตัวเองเปิดโรงงานเป็นของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจปั้นมีฐานะที่ดีมากมีบ้านหลังใหญ่เขาดูแลพ่อแม่อย่างดีไม่เคยให้พ่อแม่ลำบากมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ปั้นกำลังอบรมลูกน้องอยู่ในบริษัทของตัวเองนั้นก็มีชายร่างผอมโซเดินเข้ามาในโรงงานของปั้นปั้นมองไปเขาคือจอนเพื่อนเก่าที่ตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลยจอนมาขอให้ปั้นช่วยบอกว่าชีวิตลำบากมากเขาทำอะไรไม่เป็นอาศัยกินนอนอยู่ในวัดเขารู้แล้วว่าชีวิตที่ไม่เคยลำบากในวัยเด็กจะทำให้เขาลงเอยแบบนี้ปั้นพูดเปิดใจกับเพื่อนอย่างเป็นมิตรบอกว่าอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่ต้องเริ่มต้นเรียนรู้จากศูนย์และจอนก็ยอมรับตัวเองปั้นบอกว่าจะมาเริ่มเรียนรู้ที่โรงงานของปั้นก็ได้จอนขอบคุณและก็ดีใจน้ำตาซึมเขายินดีจะเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่และขอบคุณปั้นที่ไม่เคยโกรธและให้โอกาสเขาปั้นบอกกับเพื่อนอย่างจอนว่าเป็นเพื่อนกันน่ะให้อภัยได้เสมอยังไงก็ขอให้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นนะนี่แหละครับเพื่อนๆที่ใครๆเขาก็บอกลำบากวันนี้เพื่อสบายในวันข้างหน้ามันเป็นเรื่องจริงเลยนะเพราะถ้าเราไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมลำบากใช้ชีวิตใช้เงินไปวันๆในวันข้างหน้าเราก็ต้องลำบากกับความที่เราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อยู่ดีใครชอบคลิปแบบนี้ฝากแชร์กันด้วยนะครับ